นี่ไง เฮ้ย มันมีปักธงเหรอวะ ONAMO ตัวจริงโอตัว ONAMO EE 99นี่ครับน้องตัวจริงเขาอยู่นี่ คือเอาไปไม่ มาบอกเลยเนาะเอาไปทำแบบอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง มาดีกว่ากับผมดีกว่าปะ ให้มันรู้เลยปะใครจะตัวจริงตัวปลอมคนดูเชียร์ใครวะ ONAMO ตัวจริงเวสตัวปลอม คนดูเชียร์ใคร มันจะเอาเลยเหรอได้มาดิ มาดิ มาดิ รู้ไปด้วย ว่าใครเป็นตัวจงตัวจริง รู้ไปด้วย รู้ไปด้วย ดูไปด้วยนะไอ้หนู ไอ้หนูน้อยรู้ไปด้วยว่าใครเป็นตัวตรงตัวจริง หัดรู้ไปด้วยนี่ตัวจริงเขาอยู่นี่ แดง เม็ดเดียวเสี่ยวทั้งซอยเม็ดเดียวเสี่ยวทั้งซอย แดงหนุ่ม อยู่ไหนอะ แดง แดง เรียบร้อยหนุ่มเอ้ยไม่ไหวอย่าฝืนน้องไม่ไหวอย่าฝืน หนุ่มไหวหรือเปล่าหนุ่ม แดง แดง เองไม่ไหวป่ะน้อง อันไหนเจ้า ไอ้หนุ่มเอ้ยเองไหวไหมเนี่ย แดง แดง เฮ้ย 4,000 ดาวเลยเหรอ เฮ้ยมันเยอะเกินอ่ะ น้องพลอยก็ 1,000 ดาวคนดูก็อีกอ่ะ ขอบคุณนะครับผม เหลี่ยมขวา แดง เฮ้ยเบาได้เบา แดง ขอบคุณ 4,000 ดาวนะครับน้องพลอยแดง ไปจะดึงระยะไปถึงไหนวะน้อง แดงระยะไปถึงไหนน้องเองยิงระยะไปถึงไหนน้องครับน้อง แดง มา นุ่ม เอาหรือเปล่า แดง แดง นึกว่าโปนึกว่าโป แดง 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 35 ดาวขอบคุณครับแดง ยังไง แดง แดง แม่งซ้ำก่อนลืมซื้อแดง ดูไปผมว่าจะที่หนึ่งป่าวะ แดง แดงมาดิบอสเซตย่อทีมหมด2ห้อง17 วิแล้วน้องใจเย็น แจ๋วพี่ชาย10เฮ้ย4,000 ดาวเวอร์ไประดับชอระดับซอเวอร์ไป เอาแล้วเหรอไอ้นี่เอาพี่เหรอ แดง มาชิว2 1โอ้ยบอบักผม แดง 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 เอาหนึ่งวงการเกม Free Fire